สวัสดีครับ Bigone เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง
Ah ouais.
สามดอกจ้า เข้ามาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะจะให้พ่อใหญ่เพิ่นตัดจ้า โอ้
Prendre avec la tête.
เฮ้ย โอ้ละลาดอกใหญ่อะพี่น้อง ดอกใหญ่มาก
Il est beau celui-là, tu vois, parce qu'il est pas, il est blanc dessous blanc, c'est bon.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Si c'est noir, c'est pas bon.
อังก็อื่น จุ่มนี่ได้สามดอกจ้ะพี่น้อง ได้สามดอก
Ah, tu vois, ok.
อุ้ย โอ้ละลา
Parce qu'après, pour regarder sur le livre, des fois, il faut avoir le pied.
อะ d'accord pourquoi
Parce que, puis il t'explique. Hein.
อือหือสามดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกจ้า
On les voit pas bien.
เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ห่างกันมากเลย เห็นแล้วหนึ่งดอกจ้า เดี๋ยวเอาให้เบิ่งหน่อยจ้ะเนาะ โอ้ละล่ะ เห็นแล้วพี่น้อง แต่ก็บานแล้วจ้า บานแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้น่าจะเป็นดอกที่สี่จ้ะพี่น้อง งามบองามบอเอาอีกแล้วดอกนั่นดอกนั่น เดี๋ยวใส่กระตาก่อนจ้า โอ้ยทางนี้มันคือบานนะฮะ บานหมดแล้วพี่น้อง บานหมดแล้วโอ้ยบานแล้วจ้าสิเก็บไปให้พ่อบ้านเบิ่งจ้าพี่น้องบ้าน ได้บ่นี่นะ ใส่ได้บ่โอ้ละล่ะพ่อบ้านจักไปทางใดจ้าพี่น้องสองดอกแล้ว เดี๋ยวเก็บไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าอันใส่ได้หรือบ่ได้จ้า โอ้ยมันบานไปแล้วจ้าพี่น้องข่อยมาทราบบ่หรือแนวใดเอ้ามีสองตรงนี้มีสองโอ้ยมีสองจ้าพี่น้อง มีอยู่สองอันจ้าป๊าดมันคือบานแต่บานไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปให้พ่อใหญ่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราอยู่ป่าเห็ดอยู่จ้า อันนี้จูมอยู่พี่น้องเฮ็ดอะไรล่ะบัดนี้ โอ้หนามกระปักก้น สวัสดีสุขุสุคนจ้า ลืมสวัสดีเลยนี่ตีนมันลึกน่ะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง อันบานนี่บ่ฮู้ว่าใช้ได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ไอ้ที่มันบานน่ะใช้ได้ไม่ได้เราไม่รู้แต่ว่า เอาก่อนพี่น้อง เอาไปให้พ่อใหญ่เบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ข่อยก็บ่ฮู้นะข่อยก็หาแต่เก็บเห็ดนี่ครั้งแรกจ้ะ อันนี้คือครั้งแรก เอาหักบาดนี้ เอาเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่นจัดการเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นข่อยก็บ่เคยเก็บจ้า ไม่เคยเก็บเห็ดอันนี้เลยอันนี้คือครั้งแรกเด้อ ครั้งแรกที่เก็บ ดอกใหญ่มากแล้วมันก็บานหมดเลยพี่น้อง มันบานหมดแล้วอ่ะ พ่อใหญ่จักไปทางใดจ้าข่อยก็อยู่ผู้เดียวข่อยนี่ เป็นหยังอ่ะ ตัดที่นี่น้อยๆบ่เฮา บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องข่อยเว้าซื่อโอ้ย เอา <laughs> กล้องตีลังกา ตรงนี้มีอยู่4ดอกจ้ะพี่น้อง มีอยู่4ดอกจ้ะ อันนี้คือไม่เคยเก็บเห็ดอันนี้เด้อพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง โอ้ยน่าฮักน่าฮัก โอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งอีกจ้า อันนี้ก็1ดอกอยู่ตรงนี้ มีแต่หินจ้ะพี่น้อง ข้างล่างนั่นเป็นหิน อู้พี่น้องป้องไป นี่จ้ะ อันนี้อีก2จ้า มันมีแต่มันก็ห่างนะพี่น้อง มันบ่ใกล้นั่น กล้องก็ตั้งบ่ได้จ้า2ดอกอยู่ตรงนี้ พ่อใหญ่บอกว่ามันออกตอนนี้แหละเพิ่นว่า นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกน้อยๆจ้า มันบ่มีเห็ดจ้ะพี่น้อง มีแต่เห็ดกำพร้า มีแต่เห็ดกำพร้าจ้า ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง โอ้ บ่ยาวปานใดจ้า สั่นอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้มันมีดอกน้อยน้ำตัวนี่ เห็ดกำลังออกจ้า มันกำลังออกเห็ดน่ะ โอ้ย มีดกับบ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวพาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าได้จักดอกจ้ะ แต่ว่าบ่ได้หลายเด้อจ้า เย้ นี่จ้ะพี่น้อง อึ๊บ มีแต่ดอกบานๆจ้ะ <laughs> ได้อยู่ประมาณ 4 5 6 7กับ10กว่าดอกอยู่จ้ะ10กว่าดอกอยู่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะจ้ะ เย้ <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมีบอละดอกบอละดอกนั่นนี่นะพี่น้องใกล้กันก็ยังมากกับ3-4ดอกมันบ่หลายจ้ะแต่ว่า หมูป่าหลายหมูป่า มันหากินนะมันก็เลยเฮ็ดให้เสื้อเฮ็ดนี่มันตายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ว่าสิพามาอีกรอบนึงจ้ะพี่น้องมือใหม่ก่อนจ้า บ๊ายบายจ้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ